ให้ดูเนื้อเขาพี่ วิธีการสังเกตงานเนื้อหยกแท้พี่ วิธีการสังเกตงานเนื้อหยกแท้นะพี่นะ เนื้อหยกเขาจะไม่ได้เนียนนะพี่ เนื้อหยกเขาจะมีความเป็นแบบ เนื้อหยกเขาจะมีความเป็นเส้นใหญ่ๆ เนื้อหยกเขาจะไม่ได้เนียนจนโอเวอร์เกินพี่ ถ้าเนียนจนโอเวอร์เกิน อ่าจะเป็นแบบหยกชุบสีได้ แต่อันนี้จะเป็นงานหยกแท้นะพี่นะ งานร้านแม่ค้าจะเป็นงานหยกแท้ พี่รณิวัน อยากได้กำไลค่ะอ่ะคุณพี่สวมใส่ไซส์ไหนเอ่ย แจ้งแม่ค้าได้ไหมเอ่ย คุณพี่จ๋า สวมใส่เป็นงานไซส์ไหนแจ้งแม่ค้าได้นะ ลูกค้าจ๋างานกำไลแม่ค้ามีหลากหลายให้เลือกเลยพี่ มีงานหลากหลายเลยพี่ คุณพี่สวมใส่ไซส์ไหนแจ้งได้นะ หรือคุณพี่ไม่ทราบไซส์จ้ะพี่จ๋า หาถ้าคุณพี่ไม่ทราบไซส์แม่ค้าแจ้งวิธีวัดไซส์ได้นะ พี่รณิวันจ๋าทราบไซส์ไหมเอ่ย ไม่ทราบแจ้งได้นะพี่นะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งวิธีวัดไซส์ให้พี่รณิวันเนาะพี่เนาะ อ่า ระหว่างรอ